ไม่มากไม่มายหรอกครูก็จะบอกนักเรียนทุกคนนะว่าข้อสอบของครูนะวิชาเพาะชำนะออกตามที่ครูสอนนั่นแหละถ้าอ่านแล้วก็ทบทวนก็คือทำได้
ครูครับ
อืม
ไออ่านเนี่ยพวกเราอ่านแน่นอนครับแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมครูต้องสั่งรายงานก่อนด้วยครับ
อืม
เอ้า
จริงด้วยค่ะครูนี่พวกหนูเรียนกันตั้งสิบวิชาเลยนะคะถ้าทำรายงานจะเอาเวลาไหนไปอ่านหนังสือ
คือต้องสั่งรายงานเพราะว่าพวกเธอไม่มีความรู้ไงจะได้ทบทวนไปด้วยไง
โอ้ครูก็สั่งก่อนหน้านี้ก็ได้ครับครู ครูมาสั่งกันก่อนสอบเนี่ย
อืม
จะได้รู้แล้วก็อ่านไปด้วยแล้วก็ทบทวนไปด้วยก็สอบไปด้วยอ่านไปด้วยทบทวนสอบไปด้วยนี่คือเก่งนะแล้วก็ทำได้เลยนะเนี่ย
หรือว่าครูไม่ได้วางแผนการสอนคะ
วาง ทำไมกูจะไม่วางล่ะปิดเทอมกูก็ไม่ได้ปิดติดกับพวกเธอเลยนะพ่อแม่กูก็ไม่ได้กลับบ้านไปหานะอยู่แต่โรงเรียนในวางแผนครูไม่ได้สอนห้องเธอห้องเดียวนะมหนึ่งถึงมหกนั่นวางแผนตลอดเลยก็สอนอยู่คนเดียวเนี่ย
อ่ะถ้าครูวางแผนจริงอะครับทำไมครูไม่ให้รายงานก่อนสักสองสัปดาห์หรือว่าสามสัปดาห์ครับ
จริงเหรอครู
เออ
ก็เปิดเทอมมาพวกเธอยังไม่มีความรู้ครูก็ต้องให้ตอนเรียนสิให้ใกล้ๆสอบมันจะได้จำด้วย
ครูแต่พวกหนูไปทบทวนกันเองก็ได้นะคะ
เออผมไปติวไปอ่านก็ได้ครับครู
อืม
ไม่รู้อะ ทำตามที่ครูบอก นี่คือคำสั่งของความเป็นผู้นำ
นี่เราต้องโตขนาดไหนวะครูถึงจะเข้าใจว่าอย่าสั่งรายงานก่อนสอบเพราะเป็นเด็กไงถึงเจ็บปวด